เดี๋ยวดูซิคนรับชงรับใช้ก็ไม่อยู่ดูซิโอ้ย อ้าว อีนี่ดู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 นัวผู้ชายใหญ่เลย อีมายงชิด
แม่
ตายแล้ว ตายแล้วนี่มึงตาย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 บ้านกูตายแล้วมึงพาพ่อแก่มาบ้านกูได้ยังไงเนี่ยเขานุ่นเขาเชิญไว้ข้างหลังนู่น
ใครเนี่ย แม่แก่คนนี้ใคร
อุ้ย ปากคอ
แม่เราเอง
ฮะ แม่เธอเหรอ
แม่
ตายแล้วคุณแม่
อุ้ยตายแล้วเรียกกูคุณแม่มึงไม่ได้ดูหน้ามึงเลยนะตายแล้วเดี๋ยวมึงสองคนเนี่ยใช้แป้งยี่ห้ออะไรเนี่ยฮะ
แป้งเสียแล้วอ่ะ
หน้าหรือสังขยา
แป้งหมดอายุ
อะไรเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยฮะ
สมสู่กันจ้ะ
มานั่ง อุ้ยตายแล้วใช้คำว่าสมสู่
ก็พูดตรงไป
ตรงอะไรอ่ะ
เนี่ยมันใช้กับคนหรือเปล่าเนี่ยสมสู่เนี่ยฮะ
หมาจ้ะ
เฮ้ยนี่
ยังไม่ถึงหน้านะพี่ยังไม่ถึงเดือน12
นี่อะไรกันเนี่ย
แม่จ๋า
มึงมายุ่งกับมันทำไม
อะไรนะ
มายุ่งกับมันทำไม
ก็
ก็อะไรมันเนี่ยไอ้มัน
มัน
มึงมายุ่งกับมันทำไม
มันมากแม่ มัน มาก
แม่เห็นใจความรักเราทั้งสองเธอ
โถ รุ่นนี้มีความรัก
ระหว่าง มยงชิดกับโกสุมเรามีจิตใจรักกัน
ผีเน่าก็ลงถูกชัดๆมึงสองคนเนี่ย ตายแล้วน้องอยู่ไหนฮะ
คือ
อะไร มายม ลงมาข้างล่างลูก
นะครับ
เอะกะจริงๆอ๋ออุ๊ย
สวัสดีครับคุณแม่สมทรง วันนี้ไม่ไปพบแขกหรอครับ
นี่ให้เกียรติถือว่าเป็นหัวหน้าคณะแล้วเนี่ยวันนี้นี่จะให้เกียรติสักวันหนึ่งนะเดี๋ยว
เออ
แม่ครับจากใจเลยครับอย่าหาผมหยาบคาย
มา แม่
ว่ายังไง
ผมไม่ได้อยากเป็นหัวหน้าไม่ได้อยากเป็นเจ้าภาพหรอกครับเล่นกวันง่วงชิบหายเลยครับแม่
แล้ว มึงขยันเข้าไปสิ
เบล
ฮะ
ขยันบน
ไหนๆแม่สมทรงเข้ามาแล้วบอกแม่จะทางลาดยางให้หน่อยเถอะครับ
เขาไม่ใช่
ฮะ
ก็ไม่ใช่นายก
บอกแม่สมทรง
ไม่ใช่เขาแค่ทำผมเหมือน
เดี๋ยวร
อ๋อหรือคนละเขต
เฉยๆ
อกูถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวจะมาทำให้
กล้าไหว้ด้วยครับคุณหญิงแม่วิศยา
มึงกองไว้ตรงนั้นนั่นแหละ
แม่จ๋า
ว่ายังไง
มาหามะยมมีธุระอะไรจ๊ะ
ก็มีนะสิ บ้านช่องเงียบเชียบเลยแล้วมึงเนี่ยมายังไงเสนอหน้ามาได้ยังไงนะคะ
ก็ กล้าก็มาทุกครั้งเหมือนที่กล้าเคยมาแต่ว่าปกติที่กล้ามาเนี่ยคุณหญิงแม่ ไม่เคยใช้ถ้อยคำแบบนี้กับกล้า แล้วก็เปิดโอกาสให้กล้ากับมะยมเนี่ยคบกันแต่ทำไมวันนี้คุณหญิงแม่ กลับใช้ถ้อยคำแบบนี้กับกล้าล่ะครับ
แหม ดัดจริตเหลือเกิน พูดไม่ดีนิดนิดหน่อยหน่อย ทำเป็นบีบน้ำหูน้ำตา เมื่อก่อนนะใช่ตอนเด็กๆน่ะ มะยมกับมึงเนี่ยนะ อาจจะคุยกันได้แต่นี่ก็โตๆกันแล้ว ถ้าหากว่ายังไม่รู้จะบอกให้รู้เอาบุญจะบอกให้นะ คนอย่างมึงได้กล้า ไม่เหมาะไม่คู่ควรกับมะยมลูกสาวกูหรอกเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมล่ะครับ
เพราะอะไรครับ
ก็เมื่อก่อนยังเหมาะกันอยู่เลยนี่ครับ
นี่ ใครเขาถามมึงนะฮะ
ตอบแม่เฉยๆครับ
เสนอความคิดเห็นเหลือเกินมึงนั่งขมิบปากไปสิ
แม่พูดกับโกสุมแบบนี้
โถไอ้โกสุม
แม่ทำไมพูดกับพี่ก้าแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ไอ้โกศบ หุบปาก ไอ้กล้ากูจะบอกมึงให้เอาบุญนะ ว่าพ่อมึงเนี่ยแล้วก็โคตรเง่ามึงเนี่ยนะ เป็นพวกขายชาติขายแผ่นดิน
คุณหญิงแม่
ใครเขาอยากจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยมะยมก็เหมือนกันฟังแม่ไว้นะลูกต่อไปนี้อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะไอ้พวกขายชาติขายแผ่นดินกบฏได้แม้กระทั่งบ้านเมืองตัวเอง
คุณหญิงแม่
แม่
ถ้าคุณหญิงแม่ลิศยาจะด่ากล้า สักร้อยคำพันคำ กล้าจะไม่โกรธไม่เคืองคุณหญิงแม่แม้แต่น้อย แต่นี่คุณหญิงแม่ กำลังว่าบุพการีของกล้า ข้าจะบอกว่าความรักที่กล้ามีให้กับมะยมเนี่ย มันยังไม่เท่าเศษเสี้ยวที่กล้ามีให้กับพ่อกับแม่เลยครับ
เขาขำเหี้ยเลยวะนะ
ตายแล้ว กูอยากจะขำเป็นภาษาฝรั่งเศสแต่กูก็ขำไม่เป็น นี่มะยมได้ยินไหมลูก มันบอกว่ามันเนี่ยนะรักแม่มันมากกว่ารักมะยมเห็นไหมแล้วลูกได้ยินกับหูแล้วนะลูกนะนี่ ไอ้กล้า กูจะบอกให้นะ มึงรักแม่มึง กูก็รักลูกกูเหมือนกัน ต่อไปนี้นะ อย่าให้กูเห็นอีกว่า มึง มาเกาะแกะกับลูกสาวกู เพราะว่าคนอย่างมึงเนี่ยนะ มันไม่มีค่า คู่ควรกับลูกสาวกูเลยแม้แต่น้อยเดียว นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป อย่าให้กูเห็นหน้ามึงทั้งสองตัวอีกโน่นบันไดบ้านใส่หัวจากบ้านกูไปไป
แม่พูดแรงไปหรือเปล่าจ๊ะ
เข้าบ้าน
คุณหญิง
พี่กา พี่กาอย่าคิดมากนะจ๊ะ ในคำพูดของแม่ เขาคงจะพูดไปอย่างนั้นแหละจ้ะพี่อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะจ๊ะ
โยม ที่ไม่รู้ว่าในตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่า คำว่าลูกเป็นคนขายชาติขายแผ่นดิน พี่ต้องสืบดูให้รู้แน่ ว่าพ่อขุนไกลพ่อของพี่ ทำแบบนั้นจริงหรือไม่ พี่จะกลับไปที่บ้าน ต่อไปจากนี้พี่ไม่รู้ว่าจะได้เจอมะยมอีกหรือเปล่า
พี่อยู่พูดแบบนั้น
แต่มะยมจำเอาไว้
พี่
พี่รักมะยมสุดหัวใจ ต่อให้ต่อไปนี้เราจะเจอกันหรือไม่ได้เจอกัน ขอให้มะยมจำเอาไว้ มะยม จะอยู่ในหัวใจพี่เสมอ
เดี๋ยวก่อนพี่กา ดอกไม้ยังเปลี่ยนสี วันเดือนปียังเปลี่ยนไป แต่มะยมคนนี้สัญญากับพี่กา ว่าทั้งสี่ห้องหัวใจของมะยม จะจงรักภักดีต่อพี่กา และจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปจากพี่กาจ้า
โกสุม
เส้นทางรักของเขาทั้งสองจะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมส่งบทบาทการแสดงจากน้องเบลเอนกลาภน้องปออุมาพร
โบกมือลา น้ำตาไหล
จะเหมือน หัวใจ จะขาด
พนายตลาด เขามีอะไร
จะสร้างหัวใจ ฟุ้งซ่าน
จะรักษาใจ ก็ไกลหมอ
ต้อง อยู่ อย่างท รมาน
ในเมื่อ เขาไม่ต้อนรับก็ต้องร่ำลาจากกันเจ้ากล้ากับมะยม
พี่กาต้องกลับมาหามะยมนะ
โกสุม ขอโชค
จำใจต้องร่ำลาจากครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไปกับพี่
ฮะ
รักพี่ไปกับพี่ไม่ได้อยู่กับแม่มึงหรอก
ให้หนูไปกับพี่
ไปกับพี่
แต่เนี่ยยาวเลยใช่ไหม
ยาวเลย
ชมบทบาทการแสดง และเป็นทีมงานต่อไปครับ ฉากนี้ย้อนกลับมาแผ่นดิน